พ่อนี่คืออะไรล่ะ
3 ขวด
นี่คือ
นี่คืออันนี้คือครีมอาบน้ำ
ครีมปอง
อันนี้ทรีทเมนต์
คิดเม้น
บำรุงผม
ปาคิดเม้นนำคุมผม
1 กระปุก
หนึ่งกระปุก
1 กระปุก250 บาท
กุมกระปุกได้10 บาท
250 บาท
50 บาท
แชมพู1 ขวด350 3 ขวด900 บาท แพงไม่เอาสัน
พ่อนี่คืออะไรพ่อ
พี่น้องธรรมดามื้อนี้วันฮาโลวีนมันก็สิมีพวกผีพวกสางผุดขึ้นมาคอมเมนต์ข่อยอยู่นี่ล่ะ
นี่คือ
เดี๋ยวเด้อกูจับมึงลงหม้อเด้
ลูกเกลือกลม
มึงอย่าโผล่กันมาเด้อกูเหยียบคอมึงลงหม้อ เนี่ยยังมีลูกค้าอยู่เนี่ยพูดแรงไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวลูกค้าตกใจพี่ๆเขาตกใจ สั่งแชมพูผมร่วงรอแอดมิน อ๋อแชมพูแก้ผมร่วงไม่ใช่แชมพูผมร่วง
และเอ๋
อันนี้ครีมอาบน้ำหนูครีมอาบน้ำ3 ขวด900ฟรีค่าจัดส่ง แก้มเป็นอะไรลูกบอยโดนเฉือนครับ
แต่ว่าวันเดือนพี่พลอย
อันนี้โดนอะไรเนี่ยหนูโดนอะไร
เพ
โดนอะไร
โดนแค่หนู
โดนฮาโลวีนไง
เดินมือเดินนู้นนี่ไงดูมือ
ผีออก
นี่ไงนี่ไงเดินมือ
อุ้ยโดนมือด้วยเหรอเรื่องของพ่อโดนหน้าเนี่ยเห็นไหมเจ็บตูดจับดูสิ จะมีเลือดไหม เอ้ยเจ็บ จับโอ้ย จับ กดลิงก์ไม่ได้เลยลองกดใหม่ครับกดได้ปกตินะครับนี่ลิงก์อยู่ตรงนี้เลยครับผมแตะเอามือแตะออกไป ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ได้เลย เดี๋ยวจะแพ็คส่งวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวทานข้าวเสร็จแพ็คส่งแล้วก็ส่งพรุ่งนี้เช้าไม่เกิน 2 วันได้ของ
พ่อหนูวิ่งมาดู
ต้องมาขายของช่วยพ่อก่อนนะ ถ้างั้นจะได้
ได้อะไร
ถ้างั้นจะได้อุ๊ยนี่ไง
ฟังหนู
อันนี้ ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอันนี้เมนูอะไรถามแม่สิ
สลัดชี่สตรอเบอรี่
แม่ โอ้
สำหรับเด็ก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ของพลอย
ฟังหนูหน่อย
โอ้โห ดูเอาให้ยายดู
โอ้ตั้งนี่เลยลูก
อันนี้เป็นเมนูเด็กๆนะคะ ถ้าเกิดใครมา เด็กๆน้องๆมาก็สั่งเมนูนี้ได้หรือว่าเรียกว่าเมนูเพชรน้องเพชรน้องพลอยหน่อยอย่างนี้ก็ได้นะคะ
เมนูน้องเพชรน้องพลอย
เออ หนูจะกินอะไรก่อนคะ
กิน
คุณพ่อต้องระมัดระวังนะคะ ตรงนี้นะคะ
พ่อขอกินได้ไหมอันเนี้ยได้ไหม
จริงเหรอ
พ่ออยากกินแบบนี้ พ่ออยากกินแบบนี้ พ่ออยากกินแบบนี้
ก็หนูก็กินเลยไง เดี๋ยวพ่อชิมก่อน
คุ้มติด
แม่
แห้งหนาของ
โอเค อร่อยไหมคะ
โทรหาย่ามากินข้าวก่อนนะ
ตกตัวนี้
ให้ย่าแต่งหน้าฮาโลวีนมาก่อน ลูกประคบกันเลย
อร่อยไหมคะ โอ้โหโทรศัพท์แม่ค่ะ
ของแม่ของแม่นะลูก
ใกล้ๆหน่อยคืออะไร เอา
แม่อยากดูการ์ตูนอ่ะ
ยังไม่ขายของช่วยพ่อเลย
ฮัลโหล ออกมาแม่มาหอดคาเฟ่เหรอ มากินข้าวพี่ ครับกำลังไล่ขายของอยู่ ฮะ ฮะ พี่10 ขวบผมดกดำมากเลยมีแต่คนทักใช่ครับผม มันเร่งการ เติบโตของเส้นผม นะครับหลักการเหตุให้ผมแบบคือปัญหาเรื่องผมบางไม่มีเลยตั้งแต่ใช้ นะครับ รอแอดมินตอบแอดมินกำลังตอบครับ
ได้ค่ะกำลังทยอยตอบนะคะ ดูขึ้นพ่อไม่ได้เหรอ
บรรยากาศกำลังดีครับ เมื่อกี้มันฝนหย่อยมากฝนลงฤดูบ่เป็นฝนลงฤดูดอกมันมีอยู่แล้วฝนช่วงฝนห้ำเขาดอเขาเอิญ หน้าเหมือนกันทั้งบ้านเลยค่ะครอบครัวปุริสาย สิมีผู้หนึ่งบ่คือหมูครับปากแปร
เกี่ยมหลายๆบ่
ปากแปร
เดี๋ยวเขา
มูจักมาห้องเบาพื้นมาได้หนึ่ง พลอยปุริสายอยู่ไหนยกมือขึ้น
ไปโชว์พ่อหน่อย
มานี่น้องพลอยมาฝั่งนี้มานี่มานี่ มา พลอยปุริสายมานั่งนี่เลย
ไปทางนี้ค่ะ
มา
อันนี้เป็นใบไม้ค่ะ ไปถามคุณยายดูตรงนี้
ยาสีฟันถูกมากใช่ค่ะ ปกติถ้าเราไปซื้อ หนูไม่รู้นะว่ายี่ห้ออื่นแต่ปกติหนูซื้อยี่ห้ออื่นแพงกว่านี้นะแม่ อันนี้มันสามกล่องเลย500เอง
พี่ก็เพิ่งขายราคานี้วันนี้
แล้วทีนี้อันนี้มีค่าส่งไหม
ฟรีค่าส่งด้วยครับ
อ๋อ
ฟรีค่าส่งจ๋า
พ่ออยากกินอันนี้
เอาก็นี่ไงของตัวเองนี่ไง
พ่อกินหมดแ
โอ้ยกินหมดแล้วก็มากินของคนอื่นก็คงจัดพ่อในที่ละ
เอา
เอา
ชายาถูกพ่อพอเหรอ
ครับพ่อ
อยากเล่นน่ะ
กำลังขายของอยู่นี่ไงหนูต้องมาช่วยพ่อขายนะถ้างั้น
อยากเล่นโทรศัพท์
ไม่มีตังค์แบบ ซื้อขนม
พ่อกลับบ้านร้องว่าไงนะ พ่อบอกว่า แม่บอกว่า ถ้าพ่อมาช้าไม่ให้
มีคนหนึ่งอันนี้หน้าเหมือนปุริสายไหมเนี่ยทำไมปากแปรจัง
พ่อ
นี่ตังไม่อยากดูตัวทับไปเหมือนกับแล้ว
ยังบอกตัวตับ
แคม ทั้งปากแปรทั้งหน้าแคมเมม กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยครับใครฟังราคาไม่ทันหรือฟังแบบเรามีอะไรมาขายบ้างก็สอบถามแอดมินได้เพิ่มเติมนะครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าโอนแล้วนะคะส่งสินค้าน่าจะเป็นพรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้เช้าเลย
ใช่ใช่ส่งสินค้า
เราแพ็คกันคืนนี้เลย
ใช่ค่ะ ยาสีฟันใช้หายปวดเหงือกใช่ค่ะแม่ครีมแชมพูออร์แกนิกอ่ะก็คือแบบใครที่แบบว่า
พี่แต่ไม่อยากดูตัวทับ
มีปัญหาหนังศีรษะแบบว่าแบบโดนสเปรย์เยอะเหมือนแอนแล้วมันจะแดงใช่ไหมคะจะเป็นผื่น
หาทัน
ปกติเวลาที่แอนทำผมใช่ไหมทำทุกวันแล้วทีนี้บางวันมันไม่ได้สระไง มันก็จะแบบคันจะแดงต้องใช้ของตัวเองไม่งั้นมันไม่หาย มันก็จะเป็นออร์แกนิกเป็นธรรมชาติสูตรที่แบบมันไม่มีสารเคมีค่ะก็จะช่วยเรื่องของหนังศีรษะด้วยแต่ว่าหงอกหนู <laughs> ไม่รับประกันไม่ได้เกี่ยวกับหงอกนะคะหงอกนี่คือหงอกก็ได้กับหงอกค่ะแม่ แต่ว่าใครที่ผมบาง
มันไม่ใช่แชมพูปิดผมหงอกแต่เป็น
ใช่ใครแต่ใครที่ผมบางก็ช่วยได้
ครับ เป็นแชมพูทำให้ผมแข็งแรงไม่ร่วงอะครับ
แล้วก็ทำให้ลูกผมมันขึ้นเยอะกว่าเดิม
ลดปัญหาผมร่วง ถ้าลดปัญหาผมหงอกปิดหงอกต้องเป็นของพี่ต่าย
หน้าเวทีเท่ากันไหมค่ะหน้าเวทีไม่เท่ากันกับออนไลน์ใช่ค่ะ
ไม่ราคานี้แน่นอนครับหน้าเวทีขายราคาปกติคือแชมพูออร์แกนิกเราขายขวดละ350 3ขวด 1,000 บาท 1,050 บาทสินะฮะ
1,000 ให้อีก1,050 บาท
ใช่แต่ว่าที่นี่คือตอนนี้ครับเฉพาะวันฮาโลวีนเนี่ยโปรโมชั่นผีหลอกเนี่ย3ขวด900ฟรีค่าจัดส่งด้วยนะครับ
อันนี้ราคาปกติ
ซื้อคละกันได้กับครีมอาบน้ำตัวนี้เป็นครีมอาบน้ำสูตร Moisturizing Shower Gel นะครับผ่อนคลายสบายตัวอาบสะอาดแต่ยังคงความนุ่มชุ่มชื่นให้กับผิวพรรณ โอ้เสียงดังโอ้พ่อขอโทษพ่อขอผิด พ่อขอผิด
อ๋อพ่อเชียงดัง
พ่อขายของไงถ้างั้นถ้าไม่พูดเดี๋ยวคุณย่าคุณยายจะซื้อให้เราไหมเนี่ย
อืม
ใช่ไหม ครีมอาบน้ำอันนี้เราโอเคโอเคเอาเดี๋ยวพ่อเปิดให้ โอเค3ขวด900เช่นเดียวกันราคาเดียวกันซื้อค้ากันได้ครับเอาครีมอาบน้ำ2แชมพู1ก็
ก็ได้เหมือนกัน
3ขวด 900หรือจะเอาแชมพู2ครีมอาบน้ำ1ก็ในราคาเดียวกันเลย ทรีทเมนต์กระปุกละ250ปกติเราขาย290ทรีทเมนต์
หอมอ่อนๆค่ะมันจะหอมอ่อนๆไม่ค่อยแบบหอม หอม หอมแบบ จัดไปเลยอ่ะไม่แต่มันจะหอมมันอ่อนแล้วก็สำหรับใครที่ชอบแบบจริงๆอ่ะเขาจะมีทริคก็คือว่าก่อนที่จะสระผมอ่ะเอาทรีทเมนต์ลงก่อน ตอนผมแห้งนี่แหละแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก10
อืม
ถึง 15 นาที
ครับ
แล้วก็ค่อยสระปกติ
ครับ
มันก็จะทำให้เหมือนเราทำทรีทเมนต์เหมือนในร้านอ่ะ
ตัวนี้เป็นสูตรเคราตินเข้มข้นนะครับลดปัญหาผมชี้ฟูผมไร้น้ำหนักผมเสีย้
โอ แม่บอกว่าถ้าไปแล้วยาสีฟัน5
แตกปลาย
หลอดขอบคุณค่ะคุณแม
ขอบคุณคร่ับยาสีฟันน่าซื้อมากเลยเพราะไม่เคยขายราคานี้
หนูว่าคุ้มหนูเองอ่ะไม่ค่อย อันนี้เพิ่งมาสมุนไพรเพิ่งมาปกติมันจะเป็นออร์แกน
ฟูไล
สูตรฟลูออไรด์ซึ่งหนูอ่ะหนูรอหนูไม่เคยได้ใช้นะเพราะว่าขายหมดตลอดหนูไม่ใช้ฟลูออไรด์จริงๆอ่ะหนูชอบสูตรนี้ หนูชอบสูตร
เราขาย 3 เดือนหมดประมาณ3 เดือน10,000ขวดทุกอย่างเราจะสั่งมาใหม่แบบรอบละ10,000
ใช้ ใช้ไม่ต้องเยอะนะคะแม่บีบหน่อยๆบีบหน่อยๆลงมันก็จะเย็นก็จะรู้สึกสดชื่นได้ทั้งวัน ถ้าใครที่เชื่อหนูไหมถ้าใครที่แปรงฟันเหมือนมันจะมีบางคนที่แบบว่า ชินกับการกินข้าวเสร็จแปรงฟันหรือวันละ2
ครับ
ครั้งหรือวันละ3 ครั้งสมมติว่าหลังมื้ออาหารอะไรเงี้ยจริงๆอะสำหรับหนูนะหนูว่าแปรงครั้งเดียวก็
เช้าเย็น
คือจบใช่
เช้าเย็นก็ได้เลย
แปรงตอนตื่นแล้วก็ก่อนนอน
ครับ ที่สำคัญ